หนังกลางแปลงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความบันเทิงที่คู่กับสังคมไทยมานาน
FC ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มไหนชมรมใด ชื่นชอบหนังกลางแปลง
โดยเฉพาะชาวบ้านไม่ว่าที่ใดก็ตาม เมื่อมีการตั้งจอหนังลงบนลานกว้าง และเปิดเพลงดังกระหึ่มในยามเย็น ก็จะกลายเป็นจุดสังสรรค์นัดพบของผู้คนในชุมชน
นะฮะกลางแปลงของวัดดงสระแก้ว
ในอดีตหนังกลางแปลงมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นความบันเทิงที่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกหนทุกแห่ง แต่เมื่อเทคโนโลยีการฉายหนังในรูปแบบใหม่เกิดขึ้น เครื่องฉายหนังวิดีโอเริ่มเข้ามามีบทบาทจึงส่งผลกระทบต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงทันที บางรายก็ต้องเลิกกิจการไปในที่สุด แต่ยังคงมีอีกหนึ่งเจ้าที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสานต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อจนถึงปัจจุบัน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้หันกลับมาสนใจหนังกลางแปลง
รับสมาชิกหนุ่มหล่อสาวสวยต่อสอบถามที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะได้ยินเสียงอะไรข้างหลังไหมคะนี่แหละค่ะคือเสียงของความสนุกในค่ำคืนนี้ วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาดูหนังกลางแปลงค่ะแต่หนังกลางแปลงที่พามาดูในวันนี้ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ สงสัยใช่ไหมว่าไม่เหมือนยังไงตามใบตองเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะใบตองพามาดูหนังกลางแปลงกัน แต่ที่นี่เขาว่ากันว่าคือหนังกลางแปลงยุคใหม่ที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใช้ระบบ 7.1 แสง สี เสียง สมจริง เสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำกันเลยนะคะ เรามาคุยกับคุณโยธินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเฮียโยธิน
ครับ สวัสดีครับ
เฮียโยธินค่ะเป็นผู้นำหนังกลางแปลงมาฉายที่นี่เป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครอบครัวผมเคยทำหนังกลางแปลงมาก่อน
ค่ะ
ครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ ถึงยุคหนึ่งที่ยุคหนังกลางแปลงตกต่ำก็จะซบเซาไปก็
ซบเซา
ผมก็หยุดกิจการไป
แล้วพี่โยธินมีแรงบันดาลใจยังไงที่จะกลับมาฟื้นฟูหนังกลางแปลงอีกครั้งหนึ่ง
คือผม ชอบดูหนัง
ค่ะ
ครับทำหนังกลางแปลงมาแล้วก็หยุดมาก็ตั้งนานเปลี่ยนมาเป็นเวทีคอนเสิร์ต ใช้ชื่อว่า ไอเอส Sound and Light เป็นเวทีคอนเสิร์ตหนังกลางแปลงผมเริ่มต้นได้2
ค่ะ
ปีครับ
หลังจากที่จับเรื่องคอนเสิร์ตมาก่อน หนังกลางแปลงยุคใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากยุคเก่ายังไงคะ
คือหนังกลางแปลงเท่าที่เคยมีมาในเมืองไทยเน้นกับระบบเสียงคือเขาฉายแค่2
ค่ะ
channel แต่ผมถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำในระบบแยกเสียง 7.1 คือเหมือนดูหนังในโรงเลยครับ มันจะมีแยกเสียงครับก็มี center
ค่ะ
มีซับวูฟเฟอร์มี front มี surround
ก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่
ยุคใหม่จริงๆครับ
พี่โยธินเคลมเลยว่าที่แรกเจ้าแรก
ผมว่าผมไปทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทย
ค่ะ
กระแสตอบรับจากชาวบ้านจากที่ผมไม่ได้มีงานทางนี้โดยตรงเพราะว่าผมจะมีงานหลักคือคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
แต่ตอนหลังๆกระแสดีมากคือต้องสร้างหน่วย